สวัสดีครับ มาปบมาปะกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาแหมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้อง ไป ดูเปิ้นแห่ พระนะครับ พระเจ้าฝนแสนห่านะครับ ซึ่งเปิ้นก็จะนำออกมาแห่ ทุกปีนะครับ เดือน8แฮมประมาณ12ค่ำนะครับ เปิ้นจะออกมาแห่นะครับ เพื่อขอฟ้าขอฝนนะครับ เดือน8แฮมนี่ก็คือเดือน8เหนือนะครับ ไม่ใช่เดือนไทยนะครับ เปิ้นเอามาแห่เพื่อขอฟ้าขอฝนนะครับ เพื่อจะให้ฝน ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะ ทำให้ทำนากันแล้วนะครับ เปิ้นออกมาแห่ขอฟ้าขอฝน มันก็เป็นเรื่องแปลกดีนะครับ พอเปิ้นเอาพระเจ้าฝนแสนห่าออกมาแห่เมื่อใด ฝนก็จะตกสรวดเลยครับ เพราะตอนนี้ก็ตะกี้ก็ตกไปละรอบแล้วนะครับบัดเดียวก็มืดมาแหมแล้วนะครับ ตะกี้ก็ตกหำขบวนไปละรอบละ เรา ไปดูกันเลยนะครับว่า พระเจ้าฝนแสนห่านี้ จะเป็นจะใดนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
เปลี่ยนกันก้า
ครับ อันนี้ก็เป็นขบวนแห่ พระพุทธรูปนะครับ ชื่อพระก่อ พระเจ้าฝนแสนห่านะครับ ซึ่งเป็นประเพณี ที่สืบทอดกันมาเมินแล้วนะครับ ในงาน ใส่ขันดอกหรือว่างานอินทขิลนะครับ ก็จะเป็น เจ้าอี้ประจำทุกปีนะครับ นี่ก็เป็นขบวนแห่ของ พระเจ้าฝนแสนห่านะครับ พอเปิ้นเอาพระเจ้านี่มาแห่นะครับฝนก็จะตกตลอดเลยนะครับ อันนี้ก็ละหาตกย้างไปนี่นะครับ งานใส่ขันดอกพวกก็จะมีประจำทุกปีนะครับ ที่วัดเจดีย์หลวงนะครับ ซึ่งขบวนก็จะเป็นการ แห่แบบพื้นเมืองนะครับ โดยการใส่ชุดไทย ชุดหม้อห้อมของภาคเหนือเฮานะครับ ครับพระเจ้าฝนแสนฮานี่เปิ้นจะ เอาออกมาแห่เพื่อขอฟ้าขอฝนให้มันตกต้องตามฤดูกาลนะครับ เพราะว่า จะใกล้ถึงฤดูดำนาแล้ว เปิ้นก็จะเอาพระเจ้าฝนแสนฮาออกมาแห่รอบเมืองนะครับ เพื่อให้ฝนฟ้าตกมานะครับ จะได้ทำไร่ทำนากันนะครับ ขบวนแห่เพื่อก็จะที่อัญเชิญพระเจ้าฝนแสนฮาเปิ้นก็จะแต่งชุด ไทยโบราณนะครับ นี่ครับ พระเจ้าฝนแสนฮานะครับ1 ปีเปิ้นจะเอามาออกมาแห่รอบเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ งานอินทขิล ก็บางคนก็ว่างานใส่ขันดอกนะครับ จะจัดประจ๋ำทุกปี๋นะครับ เป๋นงานประเพณีนะครับ กำเดียวผมจะปาป้อแม่ปี้น้องไปในงานนะครับ ตี้เปิ้นใส่ขันดอกกั๋นนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอจบไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะครับ ก็จะไปลืมนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาตวยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม